ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จกับธุรกิจกิฟฟารีน Entrepreneur Vision กิฟฟารีนคือนวัตกรรมทางธุรกิจที่เข้าใจวิถีชีวิตและแนวคิดของคนไทย กิฟฟารีนตระหนักว่ามีคนไทยจำนวนมากที่ไม่ถนัดงานขายและลำบากใจในการชักชวนคน เราจึงมีแนวคิดที่จะเชิญคนไทยมาเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ ด้วยการซื้อสินค้าใช้ในชีวิตประจำวัน จากบริษัทที่เขาเป็นทั้งเจ้าของสินค้าและเจ้าของธุรกิจ ซึ่งจะได้รับเงินปันผลตอบแทนกลับคืนเป็นจำนวนสูงสุดประมาณ 45-50% โดยเงินปันผลนี้จะเพิ่มมากขึ้นจากการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคสินค้าอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ภายใต้การดูแลของกิฟฟารีนที่เปรียบเสมือนเป็นบริษัทแม่ และตัวท่านเป็นบริษัทลูก ซึ่งบริษัทแม่จะคอยสร้างระบบช่วยเหลือและสนับสนุนให้บริษัทลูกเติบโตและมีผลกำไรมากที่สุด นักธุรกิจกิฟฟารีนจึงมีความได้เปรียบสูง เพราะสามารถดำเนินธุรกิจโดยใช้เงินลงทุนน้อย และปราศจากความเสี่ยง สามารถได้รับผลตอบแทนที่ดีในระยะเวลาที่รวดเร็ว และมีความมั่นคงในระยะยาว รายได้มหาศาลเกิดจากการสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้า เครือข่ายผู้ใช้สินค้าคืออะไร เครือข่ายผู้ใช้สินค้าคือกลุ่มของผู้บริโภคและกลุ่มของนักธุรกิจที่เกิดขึ้นจากการแนะนำของเรา โดยทันทีที่เราได้ส่งต่อแนวคิดทางธุรกิจและความประทับใจในตัวสินค้าไปยังบุคคลที่เราสนิทสนมคุ้นเคย เครือข่ายนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ซึ่งอาจจะเริ่มจากคนเพียงแค่ 2-3 คนเท่านั้น และต่อจากนี้ไปเครือข่ายจะเติบโตขึ้นเองเป็นทวีคูณ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องชักชวนคนจำนวนมาก แต่ดูแลและสร้างแนวคิดของเจ้าของธุรกิจให้เกิดขึ้นจากการถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจทางธุรกิจไปเป็นลำดับขั้น จุดเริ่มต้นจากคนกลุ่มเล็กๆ จะสามารถขยายผลให้เป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ที่จะสร้างรายได้จำนวนมหาศาลและความสำเร็จให้แก่ผู้ที่เริ่มต้นสร้างเครือข่ายอย่างไม่รู้จบ รายได้จากธุรกิจกิฟฟารีนมาจากไหน รายได้จำนวนมากที่นักธุรกิจกิฟฟารีนได้รับนั้น มาจากส่วนแบ่งทางการตลาดที่กิฟฟารีนไม่ได้สูญเสียไปในช่องทางการค้าปลีก เพราะฉะนั้นเงินจำนวนนี้จะถูกนำมาปันผลคืนกลับสู่นักธุรกิจกิฟฟารีนประมาณ 45-50% ซึ่งสูงที่สุดในกลุ่มบริษัทขายตรงทั้งหมด ส่วนแบ่งทางการตลาดในช่องทางค้าปลีกเป็นอย่างไร 1. ต้นทุนการผลิตสินค้าจากโรงงาน 35-40% 2. ค่าการตลาดต่างๆในช่องทางค้าปลีก 45% 3. ค่าบริหารจัดการบวกกำไร 15-20% เมื่อกิฟฟารีนไม่ได้วางจำหน่ายสินค้าตามห้างร้านทั่วไป แต่จัดจำหน่ายในระบบการตลาดเครือข่าย โดยมีนักธุรกิจกิฟฟารีนทำหน้าที่เสมือนเจ้าของห้างสรรพสินค้า ด้วยการประชาสัมพันธ์ข้อมูลทางธุรกิจ และข้อมูลของสินค้าไปยังผู้บริโภค ส่วนแบ่งทางการตลาดที่กิฟฟารีนไม่ได้สูญเสียไปในช่องทางการค้าปลีก จึงถูกนำกลับมาจ่ายเป็นเงินปันผล ให้แก่นักธุรกิจกิฟฟารีนตามผลงานของแต่ละบุคคล 45% ของทุกชิ้นสินค้าที่บริโภคทุกวันของประชาชนทั่วประเทศเป็นเงินจำนวนมหาศาล แนวคิดของธุรกิจกิฟฟารีน กิฟฟารีนมีความตั้งใจที่จะเชิญท่านมาเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันกับเรา โดยกิฟฟารีนประกอบไปด้วยบริษัทในเครือจำนวน 3 บริษัทได้แก่ 1. บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด ทำหน้าที่ทางการตลาดด้วยการจัดจำหน่ายสินค้าผ่านระบบ Network Marketing และสร้างระบบช่วยเหลือและสนับสนุนให้นักธุรกิจเครือข่าย เติบโตและประสบผลสำเร็จ 2. บริษัท Skyline Laboratory จำกัด ทำหน้าที่ผลิตสินค้าในกลุ่มเครื่องสำอาง เครื่องใช้สำหรับร่างกาย เครื่องใช้ในครัวเรือน 3. บริษัท Skyline Healthcare จำกัด ทำหน้าที่ผลิตสินค้าในกลุ่มอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ และผลิตภัณฑ์อาหาร นักธุรกิจทุกท่านจึงเปรียบเสมือนเจ้าของห้างสรรพสินค้า ไม่ต้องลงทุนเอง ไม่ต้องสรรหาอาคาร ไม่ต้องสรรหาสินค้า ไม่ต้องสรรหาบุคลากร เพียงท่านเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับกิฟฟารีน ท่านจะเปรียบเสมือนเจ้าของห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ที่มีผลิตภัณฑ์คุณภาพกว่า 2,000 รายการ ที่ผู้บริโภคทุกคนต้องซื้อใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีราคาที่ยุติธรรม เหมาะสมกับทุกเพศ วัย เศรษฐานะ ซึ่งผู้บริโภคสามารถซื้อใช้ได้อย่างต่อเนื่อง นี่คือช่องทางที่จะนำมาซึ่งรายได้แบบไร้ขีดจำกัดจากธุรกิจกิฟฟารีน กิฟฟารีน Unique นวัตกรรมทางธุรกิจที่เหนือกว่าด้วยความโดดเด่นและแตกต่าง จุดเด่นของกิฟฟารีนวันนี้ 1. กิฟฟารีนมีการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่าย 100% หนึ่งเดียวในโลก โดยไม่ตัดใครออกจากเครือข่าย จากการไม่ต้องต่ออายุสมาชิกภาพ ธุรกิจกิฟฟารีนมีความตั้งใจที่จะมอบความมั่นคงสูงสุด ให้แก่นักธุรกิจเครือข่ายของเรา จึงมีการออกแบบธุรกิจที่ทำให้นักธุรกิจผู้เริ่มต้นสร้างเครือข่าย สบายใจได้ว่า ผลงานที่ท่านได้สร้างมาจากเครือข่ายขนาดเล็ก จนถึงเครือข่ายขนาดใหญ่ จะเป็นกิจการและเป็นสมบัติของท่านและครอบครัวตลอดไป ซึ่งการที่กิฟฟารีนไม่ต้องต่ออายุสมาชิกภาพทุกปี จะทำให้เครือข่ายที่ท่านสร้างมา จะเป็นผลงานที่ท่านสามารถส่งต่อเป็นมรดกทางธุรกิจอย่างมั่นคง ให้แก่ทายาทของท่านต่อไปในอนาคต 2. กิฟฟารีนมีสินค้าที่เป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ประชาชนซื้อใช้ได้ทั่วประเทศ การที่กิฟฟารีนมีสินค้าที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างทั่วถึงทำให้นักธุรกิจสามารถขยายเครือข่ายได้ง่ายและเติบโตอย่างรวดเร็ว จากการที่กิฟฟารีนมีสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน คุณภาพสูง ราคายุติธรรม เหมาะกับทุกกลุ่มเป้าหมาย ส่งผลให้นักธุรกิจมีความสบายใจที่จะไม่นำเสนอธุรกิจและผลิตภัณฑ์ แก่ผู้คนที่ตนเองรู้จัก สนิทสนม และคุ้นเคย 3. กิฟฟารีนมีระบบช่วยเหลือและสนับสนุนนักธุรกิจให้เติบโตและประสบความสำเร็จได้ง่าย กิฟฟารีนมีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตนเอง ซึ่งส่งผลดีต่อการขยายตลาดของนักธุรกิจ สามารถผลิตสินค้าใหม่ที่ทันต่อกระแสโลกและความต้องการของผู้บริโภค คัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดได้ มีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานระดับสากล ปรับสูตรของผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับผิวพรรณ สภาพอากาศ และความต้องการของคนไทย ราคาไม่สูง เพราะไม่ต้องผ่านคนกลาง กำลังการผลิตสูงทำให้ผลิตสินค้ารองรับการเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด กิฟฟารีนมีศูนย์ธุรกิจกระจายอยู่ทั่วประเทศกว่า 100 สาขา ที่จะช่วยบริการและอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจ อาทิเช่น การสั่งซื้อสินค้า การจัดประชุมต่างๆ ซึ่งสามารถดูแลนักธุรกิจได้อย่างทั่วถึง กิฟฟารีนมีการเสียภาษีเงินได้อัตราก้าวหน้า ในส่วนของเงินปันผล จากแผนรายได้แบบ Stair Step แทนนักธุรกิจ ซึ่งถือเป็นบริษัทเดียวที่มีการรับผิดชอบภาษีแทนนักธุรกิจเครือข่าย 4. กิฟฟารีนมีแผนงานเพื่อผลประโยชน์ที่สามารถสร้างรายได้อย่างชัดเจน รวดเร็ว โดยใช้เงินลงทุนไม่สูง ไม่มีความเสี่ยง จึงทำให้ทุกคนในเครือข่ายมีความสุข มีความพอใจ ไม่มีใครถูกเอาเปรียบ ซึ่งเป็นแผนงานเพื่อผลประโยชน์ที่คุ้มค่า ยุติธรรม สร้างผลตอบแทนแบบไร้ขีดจำกัด และมีความสำเร็จที่เป็นไปได้จริง Business Opportunity ก้าวสู่ความสำเร็จกับธุรกิจกิฟฟารีนที่เปิดโอกาสให้ท่านได้เป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ พร้อมรับรายได้ที่สร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้แก่ท่านตลอดไป โอกาสทางการตลาดของธุรกิจกิฟฟารีน 1. ผลิตภัณฑ์คุณภาพกว่า 2,000 รายการที่ทุกท่านซื้อใช้เป็นประจำ 2. แผนการจ่ายผลตอบแทนที่สามารถทำให้ท่านรับรายได้หลักล้านต่อเดือน 3. ระบบช่วยเหลือและสนับสนุนจากบริษัทที่พร้อมจะสร้างความสำเร็จให้กับนักธุรกิจอย่างสมบูรณ์แบบ 4. ธุรกิจเติบโตจากการใช้สินค้าในชีวิตประจำวัน รายได้จำนวนมหาศาลมาจากไหน เมื่อตัวท่านเองใช้สินค้า มีเครือข่ายผู้ใช้สินค้าที่ท่านสร้างขึ้น บริษัทจะไม่ตัดใครออกจากเครือข่ายของท่านเลย ดังนั้นทุกชิ้นสินค้าที่บริโภคในเครือข่าย จะเป็นรายได้กลับคืนมาหาตัวท่าน และทุกคนในเครือข่ายตลอดไป และนี่คือการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่ายเพียงบริษัทเดียวในโลกจากกิฟฟารีน Benefit Plan การเริ่มต้นธุรกิจกิฟฟารีน เอกสารประกอบการดำเนินธุรกิจมูลค่า 180 บาท ได้รับสิทธิประโยชน์ในการซื้อสินค้าลด 25% ตลอดชีพ และได้รับสิทธิ์ในการร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจกิฟฟารีนทันที เป็นการสมัครสมาชิกตลอดชีพไม่ต้องต่ออายุ การซื้อสินค้า ยกตัวอย่างเช่น สินค้าราคา 100 บาท ได้รับส่วนลด 25% เท่ากับซื้อได้ในราคา 75 บาท ท่านจะได้รับคะแนนสำหรับคำนวณรายได้เท่ากับ 75 คะแนน หรือ 1 บาท เท่ากับ 1 PV ในสินค้าส่วนใหญ่ที่สร้างยอดธุรกิจ โดยใช้คะแนนนี้เพื่อสร้างผลงานขึ้นสู่ตำแหน่งนักธุรกิจระดับสูงของบริษัท และใช้ในการคำนวณรายได้ ผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากแผนการจ่ายผลตอบแทนของธุรกิจกิฟฟารีนแบบ Stair Step และ Unilevel 1. เงินปันผลและรายได้อื่นๆ ตามตำแหน่ง 10-50% 2. เงินโบนัสสะสมแต้มเพื่อรับเงินดาวน์รถยนต์ 60,000 บาท 3. โบนัสพิเศษประจำเดือน 1,050 ถึง 5,600 บาทต่อเดือน 4. โบนัสประจำตำแหน่ง 3,000 ถึง 60,000 บาทต่อเดือน 5. เงินเดือนประจำตำแหน่งจากเงินปันผลจากกำไรสุทธิ 5,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือน 6. ประกันอุบัติภัยในวงเงิน 120,000 บาท ถึง 320,000 บาท และประกันอุบัติภัยพิเศษ วงเงินสูงสุดถึง 1 ล้านบาท พร้อมค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุ ครั้งละ 100,000 บาท 7. โปรโมชั่นการแข่งขันเพื่อเพิ่มเติมผลประโยชน์ให้แก่นักธุรกิจ รางวัลท่องเที่ยวระยะสั้นสำหรับผู้นำระดับต้น ฮ่องกง สิงคโปร์ ทุกๆ 6 เดือน รางวัลท่องเที่ยวระยะยาวสำหรับผู้บริหารทุกตำแหน่งที่มีความสามารถและทำงานอย่างสม่ำเสมอ รางวัล Rally Rewards สำหรับนักธุรกิจที่มีผลงาน การสร้างและบริหารเครือข่ายที่โดดเด่น มีสิทธิ์รับรางวัลสูงสุดถึง 1 ล้านบาท รางวัล Evolution Awards สำหรับนักธุรกิจระดับสูงที่มีการบริหารจัดการเครือข่ายยอดเยี่ยม 500,000 บาทต่อคนต่อปี โบนัสเงินล้านจากการจ่ายผลตอบแทนแบบ Unilevel ทุกเดือน วันนี้ธุรกิจกิฟฟารีนคือนวัตกรรมของธุรกิจรูปแบบใหม่ ที่พร้อมจะสร้างอนาคตทางการเงินที่มั่นคง และคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับท่านและครอบครัว ในฐานะเจ้าของธุรกิจที่แท้จริงของกิฟฟารีน